ตอนนี้ตอนนี้กันไป มามาเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้กันไป มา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 
มึงจะมึงจะพากูมาทำอะไร
มึงมึง มึงมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ไว้
ดีมากนะ
เดี๋ยวพี่เหนือเหนือเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยเหนือเนี่ย
เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยดูกูดูกู เดี๋ยวครับอีกอีกนึงอีกนึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวมาเอ้ยพอพอพอ
โอเคยังวะปอน
เกมเอาตกอ่ะ
เอาตรงไง มามามา โอเค โอเค
ไม่เนี่ยแล้วก็ก็มา
โอเค
โอเคโอเคนั่งเลยนั่งเลย
ไม่แล้วสีดำไอ้ไอ้รถเก่าอ่ะ
ขึ้นยากบ้างไง
แย่
เดี๋ยวมาจริง
ไม่งอใครแจ้งให้พี่
ไอไอเขาตายอ่ะ
มันต้องไอ้นี่เร็วหน่อย
ให้พี่ยังไปเที่ยว
พรุ่งนี้มอะไรสองมสอง
อุ้ยติดแล้วมา
มันจะขึ้นมาข้างบนได้เหรอ
เรา
เกือบติดแล้ว
เอ้ยพรุ่งนี้มสามสอบวันนี้มสอง
เฮ้ย
ไม่ได้สอบเอ้ยพรุ่งนี้มสองไม่
ตอนเลิกกับนุ่นเศร้าปะ
ขึ้นไปเฉย
มีครั้งหนึ่งร้องไห้
อย่างนี้ก็สวยเลยดิ
บางนี้จะไม่แดกออกนะครับ
ตั้งใจนานสุดนานปะ
นะครับ
นี่ก็ยังไม่เลิกชอบเลย
โคตรเจ๋ง
ตอนนี้เลิกชอบยัง
ฮะ
ตอนนี้เลิกชอบยัง
ฟัง
ยังอีก
ฟังฟังมึงก็ทำได้มาตามกูมาดิ
พี่นุ่นนะนะ
บางนี้ได้แบบบักแบบอยู่วันนี้นะครับ
ก็รู้ว่าขึ้นรถไปกับเบียร์
ฟังมึงฟังมึงกลับมากลับมา
เหี้ยเลย
ได้ได้ได้พวก
ไอเบียร์นี่เฝ้าเลยอะ
เบียร์สามทับสาม
มึงลองทำไหม
ไม่รู้ว่าเบียร์เบียร์
เอาป่ะเอามา
ลองเปล่ามึงถือของที่เบาสุดสุดนะพี่ก็ถือดาบ
ก็ก็มวนก็มวนอ่ะเอ้ยใครยกหนาวะ
นะ
พี่สับไปมึงเนี่ยเดี๋ยวก็มาปุ่มก่อน
ก็ก็ก็มวน มวนมวนแกงแกงพี่เลยวะ ที่แป้งอาบน้ำอ่ะบอกว่าไปแฟแค่มาแก้มาแก้มาแฟนอ่ะที่นุ่นมาว้าวอยู่เลยไม่รู้เป็นยังไงนะ
ไหนอะ
อีกฝั่งนึง
ไหนอะ
นุ่นก็หมอบและยังมาห่วงไปไทยทำไมอ่ะ ไม่ใช่ห่วงนี่เขาเรียกว่าห่วงห่วงกลาง จะไปดีๆไม่ไปแต่ก็ยังมาห่วง ห่วงคนทางนี้อยู่เพื่ออะไรวะ แย้มือครับสำรวจ
อันนี้อันนี้อัดบักนี้เลย
ฮะ ไปไปไปกูหามึงไม่เจอ
กูอยากรู้นะ
เดี๋ยวละ
เขาเขาจุดเขาจุดมาเยอะ
ทำไงวะเพื่อนเพื่อนปอน
มันเร็วมันมัน
เขาก็บอก
มึงก็โดดขึ้น
โอ๊ยโอ๊ยโทษมือลั่นเลย
เนื้อ ไอเนื้อ
ไม่ได้ไม่เป็นไร
เนื้อ แฟนไม่แฟน
ไหนไหนไหน
เนี่ยมึงนั่งเลยนะมึงนั่งกูทำให้ดู
เรียกพี่โจตาทำงานไม่ได้
ผู้หญิงทำงานทำไมเหรอ
กูได้กูได้
ถ้าไม่ใช่จริงก็ทำไม่ได้ไปมึงไปมึงไปฝั่งไหนอะ
ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่มึงอะ
คุณห้า
ตอนนี้ยังไม่เลิกอ่ะ ตอนนี้อยู่บนรถอยู่พี่มากี่โมงอ่ะ
ไม่ได้ยี่สิบ
เนี่ยเหรอ
ฟังนะ
ฟังนึง
อ้าววอ ได้ไงวะน่าเสียดายอ่ะหนูต้องรอไปอีกสามโมงเลย พี่เอกไปเรียนแล้ววอไปสมัครแล้ววอ
เข้าไป นั่ง มองไม่เห็นปะ
อ๋อเอามึงกลับวะ ใส่สีอะไรอ่ะ
เนี่ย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 ถ้ามันจะโดดมันอยู่ตรงเนี้ยดูเงี้ยดูไม่ไปตรงเนี้ย
อ๋อ
อ้าวเหรอ อ๋อ โอเคค่ะแค่นี้แหละ
ได้ มันโดดขึ้นตัวมึงปุ๊บแล้วก็โดดไปเลย
เสียใจด้วยเหรอ
แล้วมึงเคยสอนบ้าขนาดนี้ยัง
กูมีไม่ได้หรอกกูโดนแค่เดียวมา
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่ไม่ไหนเหรอ ฟองลวงไอ้ไม้กูเฮ้ย ยุ่งไอ้แค่มีไม่ได้ไม้เนี่ยเนี่ยงั้นเดี๋ยวกูไปจีบยังยังแกมี มึงไม่รู้เป็นเหี้ย
มันชอบปะวะเด็ก มันชอบปะ
เออ
ชอบใคร
ที่มึงพูดไก่กันเมื่อกี้
แกมีอะนะ
เออ
เอ๊ะชอบมันไม่กล้าพูดเลย
กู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 เคยกูเคยจีบไปจีบจีบ
พูดเรื่องนี้
พ่อไง
เล่นๆอ่ะแม่งแม่งแม่งเจียมถึงไม่ได้
นะ ลองไปอีกฝั่งนี้นะ
ไอ้แกมีน่ะ
ยังยัง
อีกฝั่งหนึ่งนะ
จีบมากี่เดือนอ่ะ
ไหน
ลองอีกฝั่งหนึ่ง
ไปมาอ่ะเลิกจีบได้อ่ะไม่ชอบ ก็คุยคุยกับคุยกับคนเดียวเลยอ่ะ
ก็ บั๊กตะกี้นะครับเป็นบั๊กแบบ
ทุกคนเลยอ่ะ
แบบมองทะลุแบบอยู่ข้างบนนะครับ
ก็ก็ไอ้ไอ้เบสอ่ะ
แล้วบั๊กนี้จะเป็นบั๊กมองทะลุแบบอยู่ในฐานนะครับ
ไปไปเบส บางทีบางทีสอนสอนไอ้เบสไอ้เบสคุย
เห็นไหมล่ะ ไปกดวัน
ก็สอน
โอ้ยเลย กูทำแน่มึงพังแน่เลยปอน
ไม่ลอยควายเขาไม่ว่าหรอก อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน อ่า
ด้วย
เกือบขึ้นแล้วมึงเกือบขึ้นเกือบขึ้น แล้ว
มันยากนะ
ยาก
โอ้ยเย่
บั๊กนี้นะครับจะเป็นบั๊กแบบมองทะลุอย่างนี้ยิงได้หมดยิงทะลุปอปาระเบิดไปได้หมดนะครับนะครับ
ทะลุถึงสิ่งเกิดเลย
ไอ้น่ะมึงลองลองไปดูลองไปดู ลอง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 ไป
กูไปถูกยังเนี่ย
นะ เอาตรงนี้เนี่ยในฐานเลย
รอใครอ่ะ
อีกเออนั่นแหละ ครับบั๊กนี้จะเป็นแบบบั๊กยิงทะลุได้นะครับ ผมขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ